Volkath vs Florentino นะครับ เพื่อนบอกว่าแบนไม่แบน อืม เล่นแก๊กแล้วเจอฟอร์เรนกูอยากจะกดออกเกมไปเลย แต่ว่าเกมเนี้ยผมตั้งใจให้ฟอร์เรนหลุดเว้ย แล้วผมจะกด Volkath เพื่อเป็นการทำคอนเทนต์ว่า Volkath ที่มัน เอ่อ ปรับสมดุลมาเนี่ย มันเป็นยังไงสู้ฟอร์เรนได้ไหมนะครับหลายๆคนก็อยากให้ผมเล่น Volkath ให้ดูใน patch นี้นะครับ ผมจัดให้เลยชนฟอร์เรนไปดูในเกม ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือ Volkath อะผมพูดตรงๆนะ จากใจ main Volkath เก่า ผมว่า Volkath อะจากเดิมอะมันเก่งอยู่แล้วเว้ย เป็นตัวที่สามารถกดฟอร์เรนได้ในช่วงต้นเกมนะ ย้ำต้นเกมนะครับ ฟอร์เรนจะสู้ Volkath ยากมาก แต่ว่าปรับสมดุลมาเนี่ยผมว่า คือโกงขึ้นไปอีกนะ เพราะว่ามันสามารถกด skill Challenger ได้ไง แล้วก็กด skill หนึ่งได้ด้วย โคตรโหดโคตรโกง โอ้ปล่อยปล่อยมันไปเพื่อน เดี๋ยวมันไม่เกิดฟอร์เรนโห ดูนะ ถ้าเทียบจากตัวเนี่ย ดูตัวผมกับตัวฟอร์เรนดิ เหมือนเป็นเด็กน้อยอ่ะ ฟลอเรนติโน่อ่ะ ดูผมด้วย ดูก็รู้ว่าใครคือเทพนะครับ ดูจากการถือดาบ ดูจากการเดิน มีผ้าคลุมข้างหลัง มีสง่าราศีนะครับ เกมนี้ฟอร์เรนเทียบผมไม่ติด พูดแค่นั้น โอ้ ทีมทีมกูโดน first blood พระเอกมาแล้ว พระเอกเดินอย่างช้าเลยเฮีย ปาดอกเข้าหัว เอ็กซ์คิว <laughs> เป็นไงล่ะ ไม่ได้เล่นฟอร์เรนก็ปาดอกเข้าหัวได้ครับ มึงจะจุกเพื่อ <laughs> ตัวเฮียอะไรเนี่ย โคตรแรงนะครับ skill สองโดน เป็นการล็อกหัว แล้วก็กดอีกทีนึงจะเป็นการพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับ ที่เราล็อกหัวมันโดน spear นะครับ มันแรงแบบ คือ damage ต้นเกมอะ Volkath อะมันเวอร์อยู่แล้วเว้ย จริงๆอะแผ่นเนี้ยเล่น flicker ก็ได้นะ คือเวลาเรากด ulti อะแล้วระยะมันไม่ถึงอะก็สามารถ flicker ยัดเข้าไปได้ครับ เพราะว่า patch นี้มันสามารถ อย่างที่บอกครับ มันสามารถกด skill Challenger ได้ ร่วมกัน ulti แต่ผมมองว่าคือเวลามันขึ้นมา มันก็เร็วอยู่แล้วไง Volkath อะไม่จำเป็นต้องเล่น flicker นะครับ แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะครับ เกมนี้ผมเล่นเป็นพลังแฝง Desperate Duel นะครับ หรือว่าเป็นพลังแฝงดาบปักนะครับ บอกเลยว่าพลังแฝงนี้โคตรโหดโคตรแรง เล่นเป็น Curse of Death ก็ได้ครับ แล้วจากความถนัดของแต่ละคน เคลียร์ creep โคตรเร็ว โอ้ทะลุทะลุเชี่ยเกม bug เปล่าวะ ฟอร์เรนมันเป็นนะคนนี้ดูจากทรงรอจังหวะปาดอกเข้าหัว ปั่น ปั่น ปั่นฮิฮิกับกับปั่น ปั่น ปั่นงงงง หนึ่งลุมห้า เรียบร้อย โอ้ กูจะหล่ออยู่แล้วเมื่อกี้ โอ้ แม่งกูกำลังจะยืนแอค อุ้ยตัวมันเวอร์ไปเปล่าวะวอขาด คือถ้ามันขึ้นมาคือถ้ามันกด ulti ขึ้นมาแล้วสามารถกด skill ได้ผมว่ามันก็เก่งมากแล้วนะ อันนี้จากใจเลยครับ อ๋อฟอร์เรนต้นเกมมันสู้ผมไม่ได้อะ จากใจ main ฟอร์เรนเก่า โห skill สอง skill หนึ่งครึ่งหลอดอะคิดเอา รอรอรอ skill <laughs> ดอกว่าวตามแผนโป้ง เว้ย ฟิกเกอร์คิดว่าจะรอดเหรอจ๊ะ ตุ้มฮะ กูเกือบซวย ไอ้เหี้ย execute เหลือนิดเดียว แต่ประมาทฟอร์เรนไม่ได้ครับเมื่อกี้ผม execute พลาดนะครับเขาสามารถแบบลำส่วนผมตายได้เลยนะครับ นี่เป็นเป็นเกมแรกนะที่ผมเล่น Volkath ตั้งแต่ที่มันปรับสมดุลนะครับพอดีมี หลายๆคนคอมเมนต์มาอยากอยากดูผมเล่นนะครับมันเล่นไม่ได้ยากครับ Volkath นะแค่เรา skill สองแม่นๆเนี่ยแล้วก็พุ่งเข้าไปหาศัตรูแต่ว่าอย่าพุ่งเข้าไปมั่วซั่วนะครับ ต้องดูจังหวะด้วยของนำของตาม ไม่ใช่อยู่จะพุ่งเข้าไปนะครับมั่วซั่วไม่ได้ ทำไมกูเจอไฮโน่บ่อยจังวะเดี๋ยวนี้ มันแอบ buff มาเปล่าวะ ไม่เจอเลนกลางก็เจอ offlane ไม่เจอ offlane แม่งก็หยิบไป roam ผมพูดตรงๆนะไฮโน่อะแม่งแม่ง buff มาเปล่าวะ ทำไมคนมันเล่นเยอะจังอะเดี๋ยวนี้ ดิ่งไดเดเบาเหย่ นี่ ไดกุ๊กกุ๊ก ไหลกุ้งหนัง เสียงโคตรเท่อะไม่รู้ว่ามันพูดภาษาอะไรเหมือนกัน ยิ่งใหญ่เดเบาเหย่ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอคนละไลค์คนละแชร์แต่เวลาแจ้งเกิด ปั่น ปั่นโอ้โห เวอร์เวอร์เวอร์ โอ้กูกูลืมกูลืมลงม้าไอสัตว์เคียวแตกฟรี ผมไม่ได้เล่นนานครับผมลืมตัวไปนิดนึง เมื่อกี้ผมโดนป้อมยิงนะครับไอจังหวะขึ้นม้าเนี่ยถ้า คือถ้าหลอดมันหมดอ่ะมันมันจะไม่อมตะนะครับเราต้องกดลงม้าให้ทันนะครับแล้วก็ไอแผ่นนี้เนี่ยจังหวะที่ที่เรากดลงม้ามันสามารถโดนขัดได้ถ้าเราโดนขัดอ่ะเราจะไม่เป็นอมตะนะครับ อันนี้เผื่อคนยังไม่รู้ ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> แต่น่าจะใช่ครับมันเขียนมาอย่างนั้นนะ ผมไปดูรีวิวมาแล้ว ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ครับเราฟาร์มไปเรื่อยครับผมเอาเลือดจาก creep กลับบ้านบ่อยแล้วมันไม่รวยครับ เจ็ดนาทีผมเก้า kill อ่ะคิดเอา โกงไม่โกงก็ดูเอาอะครับ นี่ขนาดผมไม่ค่อยได้จับ Volkath นะ แต่ว่าถ้ามันจะเล่นยากก็ช่วง late game ครับแบบ late late เลยอะ แบบฟอร์เรนของเต็มอะไรเงี้ยก็จะเริ่มสู้มันยากแล้วครับ เพราะว่าวอลขาดอะมันเป็นตัวเหมือน ไม่ไม่ late มากครับต้นเกมกลางเกม แต่พอ late game เนี่ยอาจจะยากหน่อย <laughs> แล้วมันขยันพูดด้วยนะ skin เนี่ย ดึงไดเดเบาเหย่ ดึงเดเดเบาใหญ่ มันแปลว่าอะไรวะช่วยตอบกูที ใหม่คุ้งหลัง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แปดนาทีอะสกอร์รวมที่สิบเจ็ดต่อหกนะครับ มันเล่นง่ายนะ Volkath อะถ้าดับมาถูกเกมแล้วไม่เจอฝั่งตรงข้ามที่มันมีซีซีเยอะจนเกินไปครับ ถ้าถ้าจะไม่เล่นเลยก็คือเจอไอ้พวกตัวจับอะผมจะไม่เล่นเลย ถ้าเป็น Volkath นะส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยกดใน rank อะครับ แต่ถ้า เนี่ยที่ผมลองเล่นเนี่ยรู้สึกว่ามันเก่งว่ะ สงสัยจะต้องเล่นบ่อยๆแล้วครับ ตัวปั๊มดาว มีทั้ง damage มีทั้งอมตะ ครบเครื่องครับ offlane เอาไปป่าก็ยิ่งโหดนะผมว่าเดินเกมไว คือเวลสี่มันเก่งเลยไง Volkath อะ เอาดาบแดงแล้วกันนะครับ ผมไม่ต้องไป fight ก็ได้นะผมทำเลนอะเอาป้อมไปก่อนเพื่อความชัวร์เดี๋ยว late game เล่นยากครับ ถ้าชนะเกมนี้ผมขึ้นสู่ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เหรียญทองสามดาวมาแน่ ถ้าไม่ตายเยอะนะยังไงก็ได้เหรียญทองนะครับ โหวอลเลนฟอร์เรนศูนย์สี่นี่ตังผมห่างกับเขาประมาณเท่าหนึ่งอะ คิดเอา ถ้าฟอร์เรนมันไม่รวยมันก็สู้เราไม่ได้หรอครับ ปั่นทีฟอร์เรนน่าจะเลือดหายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เชื่อไหม เดี๋ยวผมลองให้ดู เอาโตโร่ก็ได้ อืม แทง แทงก็แทงมาดิ แทงก็แทงมาเถอะครับ ฮิฮิฮิ ฮิ ฮิกลับกลับเฮ้ย โอ้ อุ้ยดูสวย โอ้ ไอ้เหี้ยกูไม่น่าหิว กูจะกลับมาทำไมวะ หิวไปหน่อยครับเมื่อกี้ แก๊กมันดูดสวยไง รวมตัวอักแท็ก โอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันจ้องจะรัดมึงอยู่ ไม่เป็นไรครับผมรอคัดให้ มาดิมึงโดดเข้ามาดิ โอ้ เอา เชี่ยโดนลัดว่ะ เมื่อกี้ผมเดินติดขื่อไง ช็อตนี้ข้ามไปด้วย วายเขา ไม่เป็นไรครับ มันได้ dark เราได้ดาว มาดิวะ โอ้แต่มันล้างเลนบนวะถอยเพื่อนถอยเพื่อน ถอยเลยถอยเลย เดี๋ยวมึงเจอยิงเหย่าเดอเบาเหย่กูแน่ สิบสองนาทีสิบคิว สกอร์คิวต้นเกมมันก็ถามว่ามันมันช่วยขนาดนั้นไหมมันก็ มันก็มันก็ดูดีอะดูเหมือนโหดนะครับแต่ว่าถ้าเป็น late game มาของเท่ากัน score kill มันก็ไม่มีผลนะครับและ carry กูเดินไปอย่างนั้นเรียบร้อย บอกเลยว่า late game สยองแน่ ยิงเหยาเดือเบาหยี <laughs> ปกติเขาเล่นอะไรกันวะส่วนใหญ่ใครที่เป็น main main วอลขาดอะเล่นเอ่อ Desperate Duel หรือว่าเล่นเป็น Curse of Death อะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมที ผมว่า Desperate Duel มันก็แรงนะได้ได้เจาะเกาะเพิ่มแล้วก็ได้ได้ sustain ด้วยนะครับ โซโล่แม่งเอาสุด มาดิวะ ฝั่งตรงข้ามมันเริ่มมีของกันแล้ววะ เพื่อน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 ใจเย็นเพื่อน โอ้ อย่างที่บอกครับ late game เริ่มจะเล่นยากแล้วนะ อุ้ยดึงสวย ฮิ หูยโคตรแรง โอ้โหแรงจัดแรงจัด เฮ้ย แล้วมึงไปดึงมาทำไมวะเพื่อนโอ้ กูจะเดินออกมาเท่ๆอยู่แล้ว มึงดึงมาฆ่ากูเนี่ยนะ เมื่อกี้ทุกคนคิดว่าถ้าไอ้แก๊กมันไม่ดึงอ่ะโตโร่มันจะฆ่าผมได้ปะ กูปวดหัวเลยว่ะเฮ้ยวิบว่าไง solo queue หูโตโร่โคตรแรง แต่ก็สู้ damage วิบไม่ได้อยู่ดีนะครับผมนิดเดียวเชื่อถ้ามันกด execute ทันนะ ผมฟาร์มไม่ได้ก่อเกิดก่อนแล้วกันเพื่อความชัวร์นะครับ ฝั่งตรงข้ามไม่เริ่มมีของกันแล้วจะประมาทครับเกม อาร์ วี อะไรเกิดขึ้นได้ ทำเลนรอก่อน dark จะเกิดนะครับอีกสิบกว่าวิ ก่อน dark จะเกิดเนี่ยการทำเลนเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับยิ่งยิ่ง wave เรามันสูงเนี่ยโอกาสที่เราจะเอา dark ก็ง่ายนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันจะกลับไปกันถูกป่ะเห็นนะฟอร์เรนลงไปกันล่างแล้วโผล่บนสองตัวป่ามันตายอ่ะอันนี้เราสามารถเปิด dark ได้นะครับอันนี้เป็นการ อ่านเกม คือยังไงถ้ามันเดินมาเนี่ยถ้ามันเดินมาแบบเนี้ยยังไงมันก็ลาดไม่ได้เว้ยเพราะว่าเรามีป่าไงมีพานิช แต่ถ้าโดนโตโร่ลาดมันก็หาเกินนะ เออ ไม่เหลือ จะว้าไปไหนมึงจะว้าไปไหนไม่อนุญาตให้กลับ งา โอ้มึงตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เซตแข่งไว้ก่อนแล้วกัน การพลาด โอ้ดึงแม่นจัด เรียบร้อยโอ้ไม่กลัวอะไรฟอร์เรนวะ เขาไม่แบนกันแล้วฟอร์เรนเดี๋ยวนี้ เนี่ยเขาแบนวอลขาดเว้ยถ้าปล่อยวอลขาดหลุดก็จะโดนประมาณนี้เลยนะครับ ดูดิโล่วอลขาดผมโคตรโหดโคตรตึง ฮะ เหรียญเงิน สองดาว สิบห้าคิวสามสามได้เหรียญเงินได้ไงครับเนี่ยถ้าได้เหรียญทองนี่ผมมีโอกาสได้สามดาวนะครับ ดูว่า damage กูน้อยกว่าใครวะแสนหนึ่ง โอ้น้อยกว่า carry นิดเดียวครับ โหกดฟอร์เรนเป็นศูนย์หกนะครับเกมนี้ฟอร์เรนเล่นแทบไม่ได้เขาเจอวอลขาดผมได้ไงมันก็เลยลำยากหน่อยละครับเกมนี้ฟลอเรนติโน่ <laughs> ก็ประมาณนี้ละกันนะครับถือว่าผมเล่นให้ดูเป็นแนวทางนะครับใครที่ขอผมมาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะครับหรือใครที่เป็น main วอลขาดใช้เซต item อะไรหรือว่าพลังแฝงอะไรก็สามารถ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ใช่ main วอลขาดขนาดนั้นเพราะว่าเพิ่งเล่นเหมือนกัน นะครับแต่รู้สึกว่าตัวมันเก่งมากนะ อันนี้คือจากสัมผัสแรกว่าตัวมันโกงเลยอะ มันปล่อยให้หลุดได้ไงวะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถือว่าเกมนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ผมดูว่าเป็นแนวทางนะครับคำพูดคำจาในไม่สุภาพกราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอไว้เราเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน